นะครับท่านผู้ชมดูนะครับนี่นะฮะ ดูขอบกระจกก่อนเลย นะครับ ดูขอบกระจก ขอบกระจกเนี่ยเขาจะโค้ง นะฮะ นี่นะครับ ขอบกระจกด้านซ้ายของพระคือขวามือเรา จะเป็นรูป ตรงปลายนี้จะแหลมและมีเส้นแตกออกไป นะฮะมีเส้นแตกออกไปจดขอบนะครับเป็นรูปคล้ายๆปรีปรีหมายความว่าตรงกลางจะป่องนะหัวปลาหัวหัวและท้ายจะแหลมนะครับตรงนี้ยื่นออกไปจนติดขอบนะครับต่อมาเราก็ดูเรื่อยๆลงมานะครับเรื่อยๆลงมาจนมาถึง ใต้ของปรี ที่ตรงมุมที่บอกนะครับตรงนี้ก็จะลงไปเป็นแอ่งและเว้าเข้าไปเล็กน้อยนะครับ นะฮะดูตามผมนะครับ พอไล่ลงมาเสร็จพอจะถึงตรงกลางใกล้ๆกับองค์พระก็จะโค้งโป่งป่องออกมานะครับตรงนี้ต่ำนะครับท่านผู้ชมครับตรงนี้จะต่ำลงไปแล้วก็ตรงนี้จะสูงขึ้นมาพร้อมกับโค้งออกมาด้วยนะครับแล้วถัดลงมาจากที่โค้งออกมาก็ลงไปก็จะต่ำลงไปอีก นะครับจะต่ำลงไปอีก แล้วขอบซุ้มครอบแก้วนี้ก็จะเว้าเข้าไป นะครับเช่นกันนะครับตรงนี้โค้งออกนะครับตรงนี้เว้าไปตรงนี้เว้าเข้าไปนะครับแล้วก็เป็นแอ่งลงไปแล้วต่อมาต่อมาก็จะสูงขึ้นมาเรื่อยๆนะครับจะสูงขึ้นมานะสูงขึ้นมาพอสูงขึ้นมาเสร็จ ก็ไล่ลงมาถึงข้างล่าง พอมาถึงข้างล่างตรงนี้เป็นจุดสำคัญ นะครับจุดสำคัญดูที่ขอบพระครับ ที่ขอบพระด้านล่างอันนี้ทุกองค์ต้องมีถ้าเผื่อมีปีกไม่ตัดตรงนี้หายไปนะนะฮะจะมีเนื้อเกินนูนสูงขึ้นมาครับนี่ครับ นูนเนินสูงขึ้นมานะครับแล้วก็จะลาดต่ำลงไปนะครับพอถัดมานี้ก็จะเนินสูงขึ้นไปอีกแล้วก็ต่ำลงไปนะครับตรงนี้ก็จะต่ำลงไปนะครับ
ใช้กล้อง
นะฮะต่ำลงไป นะครับเนี่ยพอต่ำลงไปเสร็จแล้วก็ จะสูงขึ้นมาอีกนะครับ ข้างใต้นี้เนี่ย ข้างใต้อันนี้เนี่ยนะ
ซูมไหมครับ
อ่ะซูมได้ซูมได้
อ่าเดี๋ยวลองซูมเข้าเข้าไปดูนะครับเดี๋ยวลองซูมเข้าไปดู
ซูมได้ อ่าซูมได้ซูมได้นี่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  นะครับนี่ครับนี่ครับตรงนี้เป็นจุดสำคัญ ที่เล้นลับจริงๆของพระพิมพ์นี้นะครับ ร่องนี้นะครับจะเป็นเส้นเป็นร่องนะครับเป็นเส้น เป็นเส้นเป็นพื้นลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆ พอมาถึงตรงปลายฐานที่แหลมคมเส้นสุดท้ายใต้ซุ้มอันนี้จะมีเนื้อเกินขึ้นมา นี่ครับท่านผู้ชม ดูให้ดีนะครับ นี่ครับจะมีเนื้อเกินจุดนี้เป็นจุดสำคัญ ที่พระพิมพ์นี้จะต้องมี นะครับ พระพิมพ์อกอกตลอดต้องมีนะครับ นะฮะ ต่อมาเรามาดูที่ซุ้มด้านบนบ้าง ซุ้มด้านบนเนี่ย ตรงมุมทั้งซ้ายและขวานะ ทั้งซ้ายและขวา นะครับ จะเหมือนกับยกขึ้นนะครับจะเหมือนกับยกขึ้นจะสูงเด่นตรงมุมสองข้างนี้จะสูงเด่น แล้วก็ค่อยๆลาดต่ำลงมาหาซุ้มนะครับทั้งสองข้าง เหมือนกัน นะครับ นะฮะนี่คือเส้นซุ้มนะครับเส้นซุ้มของพระฝั่งอันนี้จะค่อนข้างจะเรียบร้อยกว่านะครับจะเรียบร้อยกว่าแต่ฝั่งทางด้านซ้ายจะไม่ค่อยเรียบร้อยนะทบทวนดูอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้ จะเป็นแอ่งและว้าวเข้าไปพอมาถึงตรงองค์พระก็จะโค้งออกและนูนขึ้น แล้วถัดลงมาพอถึงเข่าก็จะเป็นแอ่งลงไป อันนี้สมควรที่จะต้องจดจำนะครับเบื้องต้นที่หยิบพระขึ้นมาดู นะฮะ ต่อมาเรามาดูที่องค์พระ ที่องค์พระเนี่ย เกศของพระ จะเป็นรูปปลีเช่นเดียวกันคือตรงกลางป่องออกแล้วก็จะแคบลงไปนะมาจดซุ้ม นะครับ มาจดซุ้ม อ่าอ่าไฟส่องดีแล้วส่องดีแล้ว อ่าตรงนี้นะฮะผม ตรงนี้ตรงด้านหน้า ด้านหน้าของพระพระพิมพ์นี้เนี่ยถ้าติดพิมพ์ชัดๆนะครับจะมีเส้น เส้นหนึ่งผ่าตรงนี้เลยระหว่างกึ่งกลางใบหน้าและลงมาที่คอ นะครับ ใบหน้าของพระพิมพ์หกชั้นอกตลอด ทางด้านซ้ายขององค์พระหรือขวามือเราจะต่ำลงไป นะครับทางด้านขวามือจะสูงขึ้นมาสองข้างไม่เท่ากันนะครับถ้าพระองค์ไหนติดพิมพ์สวยๆจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ต่อมาดูใบหู ใบหูของพระนะครับดูใบหูของพระจะเป็นรูปปรีแหลมขึ้นไปนะครับตรงกลางป่องโค้งแหลมขึ้นไป เหมือนกับเอาปลี ทั้งหมดเนี่ยใบหูทั้งหมดเนี่ยทั้งล่างทั้งบนเนี่ยเอามาเสียบเข้าไปกับใบหน้าตรงนี้ นะครับเหมือนก็เอามาเสียบนะครับมาเสียบดูนะครับเหมือนกันนะครับฝั่งทางด้านขวาก็เหมือนกันนะครับ อ่าเหมือนกันฮะเป็นรูปปลีเอามาเสียบ ต่อมาเรามาดูตรงนี้ ภาษาเสียนเรียกว่าต้องมีเส้นค้ำหู เส้นค้ำหูของพระก็คือเส้นหน้าเวลาเวลาเขาแกะแม่พิมพ์เขาก็จะแกะลงไปนะครับแกะลงไปเป็นเหลี่ยมที่จริงๆแล้ว พระพิมพ์นี้หน้าไม่กลมนะครับ มากลมเอาตรงกลางแต่ด้านล่างเนี่ยที่พื้นเนี่ยเป็นเหลี่ยม เป็นเหลี่ยมครับเป็นเหลี่ยมข้าวหลามตัด นะครับเป็นเหลี่ยมข้าวหลามตัดแล้วก็มีเส้นของพิมพ์เนี่ยค้ำเหมือนกับค้ำไว้ นะครับเส้นทางด้าน ทางด้านซ้ายนะครับจะต่ำกว่า ทางด้านขวาจะสูงกว่าไม่เท่ากันนะครับ สิ่งที่จำคือดูตรงหน้านี่ถ้าพระสวยๆนะครับตรงหน้าจำอีกทีนะครับด้านซ้ายขององค์พระจะต่ำด้านขวาจะสูง นะครับนี่เป็นใบหน้าแล้วก็มาถึงลำคอ ลำคอก็จะยาวจากคางลงมาถึงไหปลาร้านะครับไหปลาร้าถ้าพระองค์ใดติดชัด ข้างบนจะเล็กข้างล่างจะใหญ่ นะครับข้างล่างก็จะจะเป็นเส้นจะเป็นเส้นใหญ่เออโทษทีข้างบนจะใหญ่ข้างล่างจะเล็กขอโทษนะครับนะฮะจะเป็นตรงนี้จะใหญ่แล้วก็ลาดเล็กลงมานะครับ สิ่งที่สำคัญตรงเส้นหน้าอก จากขวานะครับมาซ้ายนี่เป็นเส้นนี้เส้นนี้ต้องตรงนะครับ นะครับถ้าเป็นของจริงนะเส้นนี้ต้องตรง แต่ของไม่จริงเนี่ยตรงกลางหน้าอกเนี่ยเส้นนี้ตรงคอเนี่ยก็จะยกขึ้นไป นะเป็นรูป อ่าเป็นรูปยกขึ้นไปแต่ถ้าของจริงแล้วก็จะตรง นะครับจะเป็นเส้นตรงเดี๋ยวนะผมอธิบายเสร็จแล้วเนี่ยผมจะให้ดูอีกหลายหลายองค์นะที่ผมที่ผมมีอยู่ นะครับที่ผมมีอยู่นะฮะต่อมาเรามาดูวงแขน วงแขนของพระ ด้านซ้ายนะครับขององค์พระด้านซ้าย แขนท่อนล่างจะยาวนะครับจะยาว ขึ้นไปชนกับแขนท่อนบน นะครับแขนท่อนบนจะสั้น นะครับ ส่วนแขนทางด้านขวา แขนท่อนบนจะยาว ทางด้านล่างจะสั้นกว่าเพราะฉะนั้นจึงทำให้การกางแขนของพระนี่ไม่เหมือนกันนะครับทางนี้ทางด้านซ้ายเหมือนกับ ยกศอกขึ้นและยกไหล่ขึ้น นะครับ อุปมาอุปไมยก็เหมือนกับใช้จีวรเนี่ยห่มองค์ท่านนะครับแล้วก็พาดลงไปบนบ่าแล้วก็พันที่แขนก็จะทำให้ดูว่า พระ ทางด้านซ้ายเหมือนกับยกหัวไหล่นะครับ ต่อมาเรามาดูที่เข่า อ่าเรามาดูตรงนี้ก่อนนะครับอ่าดูเส้นหน้าอกก่อนขอโทษเส้นหน้าอกดูนะฮะสังเกตดูนะครับคดเส้นหน้าอกไม่เหมือนกันนะครับไม่เหมือนกันเห็นไหมฮะทางนี้ออกจาก หัวไหล่นะครับออกจากหัวไหล่ก็จะโค้งเข้ามาแล้วก็หักตรงลงมานี้มาชนเกือบชนแขน นะเกือบชนแขนท่อนล่าง ทางด้านขวา ก็จะโค้งมากกว่า นะจะโค้งมากกว่าด้านซ้ายหักเข้ามานะครับแล้วก็เหออกมา มาชนกับแขน ด้านซ้ายนะครับ เห็นไหมฮะดูตามพระนะครับดูตามรูปนะครับ มือ ตรงมือที่จะประสานกันจะเป็นข้อมือและก็เป็นนิ้วเล็กๆทั้งสองข้างนะครับ ช่างแกะนี่แกะได้ เรียกว่าเหมือนของจริงมากนะครับ ดูนะฮะตามศอกเหมือนกับรอยต่อนะครับเอาแขนท่อนล่างไปต่อกับท่อนบนนะครับ หัวเข่านั้น ดูเข่าครับ เข่าทางด้าน ขวา นะฮะก็จะยาว เล็กกว่าเข่าทางด้านซ้ายจะสั้นแต่เป็นตุ่มโต ยกสูงขึ้นกว่าเข่าซ้าย ครับ ครับ ปลายฐานนะของพระนะครับดูปลายฐานขอโทษอ่านี่ ปลายฐานของพระ จะเลียวแหลมเหมือนเข็มนะครับหนังสือเล่มเก่าๆสมัยก่อนที่ ครูบาอาจารย์ได้เขียนไว้นะครับจะแหลมเหมือนเข็ม นี่ครับของจริงถ้าถอดออกมาแล้วเนี่ยไอ้ความคมหรือความแหลมของ หัวฐานก็จะหายไปนะครับฐานจะโค้ง นูนตรงกลางโค้งหัวฐานหัวท้ายจะเล็กแหลมนะครับ ถ้าเรามองโดยรวมแล้วเนี่ยนะครับตั้งแต่ ตั้งแต่ด้าน ตรงเกศพระลงมาถึงฐานองค์พระลงมาถึงฐานเราจะมองเห็นว่าพระนั้น นั่งไม่ตรงกลางนะครับ นะครับ ส่วนฐาน ส่วนฐานเนี่ย ทั้งหกชั้นเนี่ย จะชิด มาทางซ้ายขององค์พระ หรือขวามือเรา ส่วนองค์พระ จะชิดมาทางซ้าย มือเรา นะฮะนะทางด้านขวาของพระนะจะชิดมาทางซ้ายมือเราดูนะฮะ พระไม่ได้นั่งตรงกลางนะครับถ้าพระนั่งตรงกลางไม่แท้นะครับ อันนั้นคือพระที่ แกะพิมพ์ขึ้นมาใหม่ นะครับ นะครับ เส้นนี้มีอีกเส้นหนึ่งที่เป็นเส้นสำคัญ นี่ครับอยู่ตรงขอบด้านบน นี่ครับ เส้นนี้แต่ต้องพระที่ติดชัดจริงๆนะครับ นะฮะถึงจะมีเส้นด้านบน นี่ครับเส้นนี้จะเป็นเส้นยาวลงมานี่เลยยาวนะ ยาวจากซ้ายมาถึงขวานะครับเป็นเส้นด้านบน นะครับ ทีนี้ผมจะบอก จุดสำคัญของพระจริงๆนะครับที่เรา ต้องมีและซื้อ ถ้าเผื่อดูมีตรงนี้นะครับคือ ตรงเกต นะครับคือตรงเกตตรงปลายเกตนะครับจะตรงมุมทางด้าน ขวาของพระ หรือซ้ายของมือเราตรงนี้จะเป็นเนื้อเชื่อมติดโค้งนะครับตรงนี้จะโค้งมีลักษณะโค้ง นะครับ ทางด้านขวาองค์พระหรือซ้ายมือเราถ้าเผื่อ ทางด้านซ้าย จะมีจะชนลงไปตรงตรงนี้หักเป็นฉากแต่องค์นี้เนี่ยมีคราบกรุบังอยู่ก็เลยมองไม่เห็นนะครับจริงๆแล้วตรงนี้ตรงเป็นฉากเดี๋ยวให้ดูอีกองค์หนึ่งเปรียบเทียบนะครับเปรียบเทียบกัน นะครับ นี่ครับขอบ จำตรงนี้ไว้ให้ดีเลยครับขั้นต้นนะครับ นี่ตรงนี้จะเป็นเนื้อนูนหนึ่งหนึ่งที่ สองที่แล้วก็ค่อยลาดลงไป ลาดลงไปแล้วก็เนินสูงขึ้นมาแล้วก็ลาดต่ำลงไปอีกนะครับ ตรงนี้ ร่องนี้ ร่องของขอบนะครับจะต้องเป็นจะต้องเป็นขอบลงมาอย่างนี้มาตันตรงนี้นะครับตรงนี้มีเนื้อเกิน นะครับตันตรงนี้ นะครับ อ่านี่ด้านข้าง ด้านข้างของพระ พระอันนี้เป็นบล็อก มีขอบข้าง ขอโทษมีขอบข้างนะต้องมีขอบข้างพระวัดเกศไชโย บล็อกเขาลงไปแค่นี้นะครับ นี่เป็นซุ้มครอบแก้วนี่เป็นพื้น นี่เป็นพื้นของพิมพ์แล้วก็ขอบเขาจะหนาแค่นี้นะครับ นะแล้วเขาปาด เอาเนื้อออกไปบางองค์ปาดหนาบางองค์ปาดบางบางองค์ แต่ขอบต้องมี ต้องมีนะครับต้องมีขอบนะครับ นี่ฮะนี่ครับนี่ครับนี่ครับตรงนี้ครับต้องมีขอบเห็นไหมครับ ต้องมีขอบ เมื่อเอาออกมาจากพิมพ์แล้วเนี่ย <coughs> ขอโทษ ก็ต้องใช้การตัดนะ ตัดเอาขอบเอาเนื้อที่เกินออก แล้วก็ใช้กระดาษทรายหยาบๆนะครับหรือหิน เราต้องสันนิษฐานเอานะน่าจะเป็นหิน หินที่ใช้ลับมีดโกนแท่งเล็กๆนะครับ เอามา ฝนเพื่อให้ขอบเนี่ยหายไปและมนสวยงาม นะครับ นี่ครับขอบของพระ และจุดสำคัญสำคัญทั้งหลายนะพระองค์นี้เนี่ย มีคราบกรุแล้วก็ด้านหลังก็ใช้มาบ้างเป็นรูปใบโพธิ์นะผมก็ซื้อไว้ประมาณสักสิบกว่าปีที่แล้วนะครับเป็นพระที่ติดพิมพ์ได้ชัดเจนมาก นะครับ ทุกชั้น สวยงามติดชัดทุกเส้นนะครับ อ่ะเรามาดูอีกองค์หนึ่ง เรามาดูอีกองค์หนึ่ง
อืมก็สองต้อง
อ่ะองค์นี้ ครับ องค์นี้ก็ติดพิมพ์ชัดเช่นกันนี่ครับเส้นที่ว่ายังมีอยู่เลย นะครับนี่ครับ นี่ครับเส้นที่ว่าเมื่อเมื่อสักครู่ดีนะครับ นะฮะนี่ครับ เนี่ยมีเส้นเห็นไหมครับ แต่พระองค์นี้ติดชัด ยิ่งกว่าองค์เมื่อกี้เพราะว่า มีเส้นขอบ ที่นูนขึ้นมาด้วย นะครับ อ องค์นี้ เกศ ก็หลุดไปกับ ติดอยู่กับพิมพ์นะเกศนะครับเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายน้ำนิดนึงนะครับ
เดี๋ยวสมาชิก เดี๋ยวสมาชิกก็จะมีคำคำถามเดี๋ยวท้ายรายการแล้วก็ให้ถามอยากถามอะไรก็เก็บคำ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 ถามไว้
นะครับ นี่ฮะเรามาดูครับ องค์นี้ กับองค์เมื่อสักครู่นี้นะครับ ตรงนี้ก็จะต่ำและเว้าเข้าไปตรงนี้จะเป็นเนินสูงขึ้นมาตั้งแต่องค์พระถึงเข่าจะเนินโนน นูนสูงขึ้นมาที่พื้นนี่นะครับแล้วก็ขอบก็จะกว้างออกมาเหมือนกัน นะครับเหมือนกันแล้วตรงนี้ก็จะต่ำลงไป นะครับแล้วก็จะสูงขึ้นมานะครับนี่ฮะขอบนี้ มีเหมือนกัน ใช่ไหมครับเป็นเนื้อนูนแต่ว่าไม่ชัดเจนขนาดนั้นนะครับเป็นเนื้อนูนขึ้นมานะครับ อ่ามาจุดสำคัญตรงนี้เหมือนกันเลยเห็นไหมครับ สององค์นะครับเหมือนกันนี่ครับตรงนี้ลาดตรงนี้สูงขึ้นมาอ่าเป็นเป็นร่องเป็นเป็นร่อง ที่ติดกับซุ้มนะครับตรงนี้ตัน นะครับมาถึงตรงนี้ตัน พอหยิบมาปุ๊บ เราพลิกดูหงายดูนี่ครับ เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ นี่ครับตรงนี้ตัน เห็นไหมฮะ นะนี่เป็นขอบเห็นไหมครับลักษณะของขอบตรงนี้สูงต่ำสูงต่ำ นะครับ นี่ลักษณะลักษณะของพระวัดเกศไชโยพิมพ์หกชั้นอกตลอดเราหยิบพระขึ้นมาปุ๊บดูปุ๊บ อย่างนี้นะครับ นี่ฮะ นี่นะครับ ท่านผู้ชมครับดูง่ายๆ ตรงนี้ต่ำลงไปสูงขึ้นมาสูงขึ้นมาสูงขึ้นมาเป็นแอ่งลงไปสูงขึ้นมานะครับ ถ้าหยิบขึ้นมาปุ๊บตรงเป๊ะ เรียบร้อย ไม่แถ นะครับ ครับ นี่ครับ พระองค์นี้เนี่ยที่อยู่กับผมเนี่ยนะ พระองค์นี้เนี่ยเจ้าของเช่ามา จากวัด หนึ่งร้อยบาท นะครับ หนึ่งร้อยบาทในสมัยนั้นนะครับ อ่านี่ครับดูฮะ ดูเวลาเราวางเฉียงอย่างนี้นะครับพระนั่งไม่ตรงกับฐานนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ อ่าไม่ตรงกับฐานนะครับท่านผู้ชม นี่ครับองค์พระอยู่นี่โอนมานี่เลยฐานจะยื่นมาทางด้าน ทางด้านขวามือเรานะครับอ่า ไม่ตรงนะครับให้เห็นชัดๆส่วนมวลสารของพระวัดชโยนั้นบางองค์มีเยอะบางองค์มีน้อยนะครับบางองค์ก็เยอะเนี่ยครับเพราะว่าพระเนี่ยการสร้างพระ ไม่ใช่สร้างทีเดียวทั้งหมดนะครับ ต้องผสมครั้งละไม่เกิน ยี่สิบถึงสามสิบ องค์ นะครับไม่เกินนี้ครับถ้าเกินนี้ ผสมไปแล้วปูนจะแข็งตัวไม่สามารถที่จะกดเป็นพระได้นะครับก็ต้องทิ้งใส่ กะละมังไว้แล้วก็ค่อยไปตำแล้วก็มาโรย มาโรยเป็นผงอยู่ในองค์พระใหม่นะครับนี่ครับดูให้ให้รอบด้านนะครับ อ่าเนี่ยครับมีขอบเห็นไหมครับ อ่า เอา มาดูอีกองค์หนึ่งครับ ส่วนองค์นี้เนี่ย องค์นี้เนี่ยเป็นพระ วัดเกศไชโยพิมพ์อกตลอด ที่ขึ้นในกรุบางขุนพรหม นะครับหายากมากครับ เพราะฉะนั้น พระวัดชโยนั้น เป็นที่แน่นอนว่า สร้างก่อน วัดบางขุนพรหมอย่างแน่นอนครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเหตุผล ที่แน่ชัดเลยคือ เมื่อเปิดกรุเมื่อปี สองพันห้าร้อย เนี่ย ของบางขุนพรหม มีวัดเกศไชโย มีทั้งพิมพ์อก ตลอดมีทั้งพิมพ์เจ็ดชั้นแต่อกตันนั้น ไม่มีผู้พบเห็นหรือพบเห็นหรือว่าถูกตกเอาไปก่อนก็ยังไม่แน่นอนนะครับเพราะมีการตกพระหลายครั้งนะครับดูครับตำหนิเหมือนกันหมดเลยนะครับ ดูหน้าอกครับ เส้นหน้าอกจะต้องเป็นเส้นตรงนะครับท่านผู้ชมครับเป็นเส้นตรงนะครับแล้วก็ถ้าเผื่อของปลอมเส้นนี้ตรงนี้ก็จะยกสูงขึ้นไปเป็นรูปจั่วนะครับเป็นรูปจั่วอันนั้นไม่ใช่นะครับไม่แท้นะครับอ่านี่ครับ นี่ครับ นะนี่ครับการโค้งของหน้าอก เส้นนี้เป็นเส้นตรงต้องเป็นเส้นตรงคอข้างบนจะใหญ่ข้างล่างจะเล็กแบบที่ผมบอกนะครับ นะฮะส่วนรายละเอียดเนี่ย ที่ บางอย่างที่วันนี้เนี่ย จำได้บ้างไม่ได้บ้าง ถ้าท่าน จะดูทบทวนอีกทีเนี่ย นะครับให้ท่านติดตาม ใน YouTube ที่ผมได้อธิบายในในรายการนะกดพิมพ์ลงไปเลยใน YouTube นะณชาลีติ นะครับณชาลีติก็จะพบกับผมในรายการนั้นมาบอกวัดเกศไชโยวัดระฆังดูยังไงบางขุนพรหมดูยังไงทำไมถึงเป็นวัดระฆังทำไมถึงเป็นอะไรอันนั้นก็ ดูแล้วท่านก็ลองนึกและวินิจฉัยดูว่า บางท่านพูดอย่างนั้นอย่างนี้ ก็ความคิดเห็นแต่ละคนไม่ตรงกันไม่เหมือนกันการเล่นพระเนี่ยมันอยู่ที่การจดจำของแต่ละคนแล้วก็สร้างเทคนิคขึ้นมาดูนะครับบางคน ดูอ๋อต้องดูเทคนิคอย่างนี้ต้องดูตรงนี้ต้องดูตรงนั้นนะครับอันนั้นก็เป็นส่วนบุคคลผมมีส่วน เทคนิคจำ แบบนี้แบบที่เล่าให้ท่านผู้ชมได้ชมแล้วก็ได้ฟังนะครับก็เป็น ข้อที่สังเกต ให้ครูให้ท่านได้พิจารณา นะครับการดูพระก็แล้วแต่ท่านนะครับที่จะพิจารณา วันนี้ผมก็ขอ ยุติไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยว คราวหน้าเนี่ย ก็ลองติดตามดู อาจจะเป็นพิมพ์อกตัน
อืม
นะครับหกชั้นอกตัน นะครับ ผมก็ยังมีเก็บพระไว้อีกหลายองค์นะครับคือเราถ้าเราสังเกตเนี่ยเราก็จะดูพระหลายๆองค์เราก็จะรู้ว่าเป็นยังไง
ตอบ
นะครับ
ใคร
แต่ว่า
ให้ตอบคำถามสิบห้านาที
เออเออสักสิบนาทีนะ
ถ้าเราจะสังเกตจริงๆเราก็เปิดหนังสือดูที่เชื่อถือได้แล้วก็ดูหลายๆรูปหลายๆองค์นะครับแล้วก็ดูตามที่ผมว่ามีจริงเราก็จะจำได้ครับ
อ่าครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเอางี้นะครับสักมีเผื่อมีสมาชิกท่านใดอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมหรือสงสัยอะไรตรงตรงไหนเดี๋ยวสักสิบนาทีนะครับท่านสมาชิกอยากจะสอบถามอะไรก็พิมพ์คำถามมาได้เลย เลยครับเดี๋ยวจะให้อาจารย์สมานนะครับอ่าตอบตรงนี้เลยครับสดๆเลยครับว่าอยากรู้อะไรพิมพ์ไหนเป็นยังไงเหมือนกันหรือแตกต่างกันตรงไหนนะครับก็ก็พิมพ์กันเข้ามามาถามได้เลยนะครับเมื่อเมื่อกี้มาสักครู่เขาเขาเขาถามว่าเออขอบตัดด้านขวากับด้านซ้ายเหมือนกันหรือเปล่าครับผมเห็นคร่าวๆ
อ๋อ ด้านด้านซ้ายกับด้านขวาทั้งองค์เหมือนกันครับ
เหมือนกันใช่ไหมครับ
เหมือนกันเขาตัดตัดแล้วเขาก็จะเขาก็จะใช้หินเนี่ยหินหยาบแต่ง
สม อืมครับ
นะแต่งให้มนกลม
อ่าครับ
นะครับ
เมื่อกี้มีสมาชิกท่านหนึ่งถามเข้ามาแล้วก็
ครับ
อืมมีอะไรนะเดี๋ยวสักสักครู่นะ
มีถามว่าหลวงพ่อเงินบางคลานมีมั่งไหมครับ
พ่อเงินบางคลาน
ตอนนี้ไม่ไม่มีของ
หลวงพ่อ ไม่มีอะครับหลวงพ่อเงินบางคลานผม
ใช่ใช่ใช่
เอ่อ ไม่มีก็มีก็ต้องก็ก็ว่าไม่มีเดี๋ยวจะหาว่าโกหกนะครับมีครับมีแต่ว่าต้องเก็บเอาไว้เป็นครูนะครับต้องเก็บไว้เป็นครูคือการดูคือการเล่นพระเนี่ยถ้าไม่มีครูเนี่ย ไม่ได้นะครับเพราะว่าคนเราจำไม่ได้ถึงห้าปีสิบปีหรอกครับเดี๋ยวของฝีมือออกมาใกล้เคียงก็จำไม่ได้นึกว่าแท้ครับ นะฮะต้องมีของแท้ไว้ดูนะครับดูฮะดูวัดชโยฮะผมต้องเก็บเอาไว้ดูอย่างน้อยๆก็ต้องสามองค์นะครับ
ยัง
ไม่เป็นไรได้ได้ได้แล้วใช่ไหม
เรียงเรียงไปบอกไปก็ได้
นี่ครับนี่ครับ ที่บอกว่าหน้าไม่ ที่ว่าหน้าเห็นไหมฮะเห็นไหมครับนี่ครับทางด้านซ้ายจะต่ำทางด้านขวาจะสูงเห็นไหมครับองค์นี้ องค์นี้ นี่นี่เห็นไหมครับองค์นี้หน้าติดดีมากเลย
อ่า น่าจะเป็นเหลี่ยมๆนะครับ
หน้าน่าจะเป็นเหลี่ยมๆนะครับเป็นเหลี่ยมๆข้าวหลามตัดนะครับแต่ว่าตรงกลางเนี่ยทางด้าน ขวาของพระจะสูงทางด้านซ้ายจะต่ำนะครับ
ครับ
มีคนถามว่าวัดระฆังลายกนกมีไหมครับ
เออวัดระฆังไม่มีลายกนกครับไม่มีลายกนกเพราะว่าการทำพระของสมเด็จเนี่ยทำง่ายๆครับทำง่ายๆแต่ว่าปลอมยากครับ
อืมใช่ครับก็ต้องจำให้เป็นความความรู้นะครับบางบางทีมีการเล่าต่อกันมาว่ามีลายกระหนกนู้นลายกระหนกนี้ไม่มีนะครับไม่ไม่ไม่มีนะครับใช่ครับ
อ๋อไม่มีครับไม่มี ไม่มีท่านทำเพื่อสมนาคุณเท่านั้นเอง
ใช่
ไม่มีราคาครับไม่มีราคา
ใช่ครับผม อ๋อแล้วมีพี่มะขามเขาบอกว่าหมายถึงว่าพื้นด้านซ้ายกับพื้นด้านข้างซ้ายกับพื้นด้านข้างขวาเนี่ยจะเหมือนกันหรือเปล่าครับอย่างเช่นแบบว่า
ไม่เหมือนกันครับไม่เหมือนกัน
สูงสูงต่ำอะไรอย่างเงี้ยครับไม่เหมือน
ไม่เหมือนกันครับไม่เหมือน
ไม่เหมือนไม่เหมือนเลยครับ
ใช่ครับเป็น
อ่าทางด้านทางด้านขวาขององค์พระหรือซ้ายมือเราเนี่ยไอการสูงต่ำเนี่ยมีนิดนิดเดียวครับ
อ่าอ่า
ไม่เหมือนทางด้านขวา
ใช่ครับคือ
ทางด้านขวามือเราหรือซ้ายองค์พระจะสูงต่ำมากกว่าครับ
อ่าครับคือเป็นธรรมชาติของของการกดพิมพ์ไว้นะครับอ่าอ่าครับ
อ่าของพิมพ์พระของพิมพ์พระครับ
ครับ
ของพิมพ์เพราะสมัยก่อนเนี่ยช่างที่ที่ทำพิมพ์เนี่ยก็เป็นช่างฝีมือชาวบ้านบ้างแล้วก็ เป็นช่าง ที่อยู่บ้านช่างหล่อนะครับ
อ่าอ่าครับ
อพอมีฝีมือเท่านั้นเองนะไม่ได้คิดที่จะทำให้สวยงามอะไรนะครับแต่ว่า จินตนาการแล้วเนี่ยเป็นจินตนาการที่ งดงามมากนะครับ
อ่ามีคนถามเขาว่าเป็นหลังหนังสือจีนมีไหมครับ
ไม่มีครับหลังหนังสือจีนครับครับ ครับหลังเรียบอย่างเดียว วัดเกศไชโยพิมพ์อกตลอดเนี่ย ด้านหลังจะเป็นลายมือซะเป็นส่วนใหญ่นะครับถ้าเมื่อถ้าพระบางนะครับถ้าพระหนาก็ไม่มีเพราะเขาจะฝนเอาออกไปหรือตัดเอาออกปาดเอาออกไปตอนพิมพ์แล้วนะครับถ้าพระองค์บางไม่ได้ปาดหลังจะเป็นหลังลายมือ หลังลายมือ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าหรือคราวหน้าผมจะเอาหลังลายมือมาอธิบายให้ท่านได้ดูให้ได้ชมว่า
อ่าได้ครับ
ทำไมถึงต้องกดลายมือ
อ่า
ครับ